เด็ก เป็นทรัพยากรที่มีค่า ซึ่งเป็นความหวังของครอบครัว อีกทั้งยังเป็นผู้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมและเป็นมนุษยชาติ เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศตลอดจนอนาคตของประเทศชาติ จึงขึ้นอยู่กับคุณภาพของเด็ก เด็กที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ มีพัฒนาการในทุกๆด้านที่เหมาะสมกับวัย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคมและจริยธรรม จะเป็นผู้ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ เด็กในวัยเริ่มแรกของชีวิตหรือที่เรียกว่า เด็กปฐมวัย คือวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง แปด ปี จัดได้ว่าเป็นระยะที่สำคัญที่สุดของชีวิตทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมบุคลิกภาพ โดยเฉพาะด้านสติปัญญา จะเจริญมากที่สุดในช่วงนี้ และพัฒนาการใดๆในวัยนี้จะเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการในช่วงอื่นๆของชีวิตเป็นอย่างมาก ดังนั้น โรงเรียนบ้านขยูง โดยครูผู้สอนชั้นปฐมวัย จึงสนองนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ด้วยการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง เพื่อให้การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ถ้าหากเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและได้รับการสนับสนุนอำนวยความสะดวกจากผู้ใหญ่ภายใต้บรรยากาศที่มีความสุข ไม่เคร่งเครียดด้วยกฎระเบียบที่เคร่งครัดหรือยากต่อการปฏิบัติ การจัดบรรยากาศห้องเรียนจึงแบ่งเป็นสามด้านคือ การจัดสภาพแวดล้อมด้านกายภาพ เป็นการจัดสภาพแวดล้อมตามแนวคิดเรื่อง การตอบสนองความต้องการพื้นฐานและการเรียนรู้ โดยการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม การจัดสภาพแวดล้อมจึงมีเป้าหมายให้เด็กอยู่ร่วมกันอย่างมีสุขอนามัยที่ดี มีพื้นที่ในการตอบสนองการทำกิจกรรมต่างๆอย่างคล่องตัว และตอบสนองการทำกิจกรรมที่หลากหลาย สภาพแวดล้อมในห้องเรียน หลักสำคัญต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ความสะอาด เป้าหมายการพัฒนาเด็ก ความเป็นระเบียบ ความเป็นตัวของเด็กเองให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น มั่นใจ และมีความสุข สภาพแวดล้อมนอกห้องเรียน คือการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา รวมทั้งจัดสนามเด็กเล่นพร้อมเครื่องเล่น สนามที่นั่งเล่นพักผ่อนบริเวณธรรมชาติ ห้องปฏิบัติการและอาคารประกอบต่างๆโดยระวังเรื่องความปลอดภัย ดูแลรักษาความสะอาด การปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นรอบๆบริเวณ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก การจัดสภาพแวดล้อมด้านจิตภาพ เป็นการจัดห้องเรียนตามแนวคิดเรื่องการเรียนรู้อย่างมีความสุข จึงเป็นการจัดสภาพแวดล้อมให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการอยู่ร่วมกัน ซึ่งจะเกิดความสะดวกปลอดภัย รวมถึงกฎระเบียบกติกาข้อตกลง ทุกคนสามารถปฏิบัติร่วมกันได้ ดังนั้นการจัดสภาพแวดล้อมต้านจิตภาพจึงมีเป้าหมายเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ผู้สอนมีท่าทีที่อบอุ่นและให้ความมั่นใจแก่เด็ก สนับสนุนให้เด็กประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆ สภาพแวดล้อมด้านจิตภาพจึงเป็นการจัดการชั้นเรียนของผู้สอน ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับเด็ก การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับเด็ก และการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับสถานศึกษา การจัดสภาพแวดล้อมด้านสังคม เป็นการจัดสภาพแวดล้อมที่เกิดจากแนวคิดการเรียนรู้ทางสังคมของเด็กปฐมวัยที่เกิดจากการเล่นของเด็ก การทำกิจกรรมและการทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เป็นการจัดการให้เด็กอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ยอมรับและเกิดทักษะทางสังคม มีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เรียนรู้ประชาธิปไตยด้วยการแสดงความเห็นและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การเรียนรู้ของเด็กที่ได้ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมด้านวัตถุและบุคคล ผู้สอนจะต้องพยายามจัดสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็ก โดยให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นหรือสิ่งของรวมถึงกระบวนการต่างๆ ครูผู้สอนต้องมีการวางแผนการจัดกิจกรรมตามกระบวนการคิด และให้เด็กได้เห็นความสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆอย่างกว้างขวาง ซึ่งจะทำให้เด็กพัฒนาความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์